ฟังเรื่องเล่าเนี่ยจะอินมากนะ
ทานต่อนะคะ
แต่ชีวิตปกติเนี่ย ไม่ชอบเล่านิทาน ชอบแต่ ใส่สีตีไข่
อืม
ชอบแต่ใส่สีตีไข่ เป็นเพียงนิทานก่อนนอน
โอ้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 
<laughs> คือเล่าไว้ประมาณนี้เนี่ย ก็อาจจะมโนไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ได้ นะหลายๆคนก็อาจจะคิดไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ได้ จริงๆก็ว่าจะว่าจะเออเก็บไว้เอาไว้อ่ะ ผ่านไปสักระยะนะ แต่พอได้เล่านิทานแล้วมันก็ มีความคิดมีแนวคิด ขึ้นมา แต่มันเป็นนิทานทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากตัวตุ่นตัวหนูอ่ะมันก็มีตัวนิทานอ่ะแต่ให้เขียนเป็นเล่มหนังสือก็ยังได้เลย อ่ะป้าเล่าไปอีกตอน
ยุงเยอะเนาะ
ถ้าทุกคนจะ
เปิดพัดลมแล้วยุงปิดพัดลมมายุงค่ะ
ชอบฟังก็จะเป็นตอน
ฟังป้าต่อเดี๋ยวก็จะไป
ย้ายถิ่นฐานใช่ไหม
ค่ะฟังป้า
ธวัชชัย โอเคจ้ะ
กว่าไอรอนแมนยังคุ้มกว่าเยอะเลย
<laughs> ป้าก็ว่าแล้วถ้าป้าเล่าจนจบเนี่ยทุกคนก็จะเป็นห่วงอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่สันว่า ขนาดแค่เล่าแค่นี้เนี่ย ก็อาจจะ เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ไม่รู้นะถ้าหัวใจมันมืดบอดมากเกินไปก็คงคิดอะไรไม่ได้ พลังมด อ่ะ บอกว่าป้ายิ้มสวยเหรอวันนี้สันว่า ขอบคุณมากจ้า ฟันก็สวยเหรอ <laughs> เขาบอกว่าเวลา บางทีก็อาจจะบอกว่า
โอ้โอ้ยุงเดี๋ยวไปฟังป้าต่อที่บ้านนะ
ยิ้มยิ้มมากเกินไปก็ไม่ได้นะ
ค่ะ เอฟ ซี จ้าขอลงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปฟังป้าที่บ้านต่อนะคะยุงเยอะนะ
มันจะทำให้คนเป็นทุกข์ มีคอมเมนต์หนึ่งที่อ่า
อืม เดี๋ยวค่อยฟังป้าต่อกันนะคะ อืม อ้าวตาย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  เอายุงยุงยุงนะคะเดี๋ยวไปฟังป้าต่อที่บ้านนะคะขอบคุณค่ะ